สวัสดีครับทุกคนวันนี้พีชจะพามาเที่ยวงานปิดทองตัดหวายลูกนิมิตที่วัดไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี งานจะมีตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาถึงแล้วก็ต้องเข้าไปไหว้สักการะองค์หลวงพ่อทองคำในโบสถ์กันนะครับ และปิดทองลูกนิมิตลูกเอกเพื่อความเฮงความปังกันหน่อยนะครับข้ามฝั่งมาก็จะเจอกับโซนขายสินค้าและอาหารอีกเพียบเลยนะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าปีนี้เนี่ยของกินของใช้มาเยอะมากเลยครับ อะไรก็น่ากินไปหมดเลยอ่ะดูสิโหย่างกันร้อนๆแบบนี้เลยนะครับ และห้ามพลาดกับร้านนี้ลูกชิ้นปิ้งเจ้าเก่าวัดไทรใหญ่ และร้านนี้ผลไม้เคลือบน้ำตาลไม้ละ สามสิบห้า บาท สามไม้หนึ่งร้อย นอกจากของกินแล้วที่งานเนี่ยยังมีร้านรองเท้าน่ารักน่ารักแบบนี้ขายด้วยนะ นี่เรายังถ่ายมาให้ดูไม่หมดเลย ภายในงานเนี่ยมีของกินของขายอีกเพียบเลยครับ ใครสนใจเนี่ยก็ตามมาเที่ยวกันได้เลยนะครับ